ปอกมังคุดง่ายๆโดยไม่ใช้มีดจะทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีปอกมังคุดง่ายๆที่สะดวกและรวดเร็วโดยไม่ใช้มีดนะคะ วันนี้ลักนำมาฝากกันสองวิธีนะคะ ใครชอบวิธีไหนก็นำไปใช้ได้เลยค่ะ เรามาเริ่มทำวิธีแรกกันเลยนะคะ วิธีแรกนะคะ เราก็จะแกะตรงหัวจุกนี้ออกค่ะ เนี่ยค่ะ แกะออกเลย นี่นะคะ แกะออกแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ออกแรงบีบเบาๆค่ะ นี่นะคะ บีบแบบนี้เลยค่ะ เปลือกมังคุดก็จะหลุดออกมาได้ง่ายๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายสะดวก แล้วก็มือเราไม่ต้องเลอะด้วยนะคะ เพราะว่ายางมังคุดอะค่ะ มันดำนะคะ เวลาติดในเล็บล้างออกยากมากเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นวิธีที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สองกันเลยนะคะ วิธีที่สองนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ วิธีที่สองนะคะ เราก็จะแกะตรงดอกตรงก้นเขาเนี่ยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ให้เราใช้มือกดลงไปแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ กดลงไปเขาก็จะเป็นลักษณะบุ๋มๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้เราบีบเบาๆค่ะ แค่นี้เองนะคะ เปลือกเขาก็จะหลุดออกมาได้ง่ายเลยนี่นะคะ นี่นะคะ แบบนี้สวยงามด้วย เนี่ยค่ะ นี่เลยนะคะ ถ้าใครชอบทานมังคุดนะคะ ลองเลือกตามวิธีที่ชอบได้เลยค่ะ ที่ลักนำมาแนะนำนะคะ มีสองวิธีนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะแกะออกง่ายๆเลย เนี่ยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ วันนี้ลักลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ ปอกง่ายมาก เนี่ยค่ะ แค่กดลงตรงดอกเบาๆนี่นะคะ แล้วก็ออกแรงบีบนิดหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ หลุดเลย โดยไม่ต้องใช้มีดค่ะ